โควิด วิกฤตไวรัส ทำธุรกิจอะไรถึงจะรอด นะครับ ตอนนี้นะครับไม่ว่าเศรษฐกิจไม่ดียังไงนะครับเมื่อเจอโควิด-19 เข้าไปนะครับไม่ว่าจะ ปิดประเทศไม่ว่าจะ ไม่มีการเขาเรียกว่าการค้าขายระหว่างประเทศนะครับแล้วก็ซบเซานะครับ ก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยยิ่งแย่ลงไปใหญ่ใช่ไหมนะครับแล้วธุรกิจอะไรนะครับที่จะไปรอดนะครับ คือธุรกิจที่ไม่มีต้นทุนนะครับหรือธุรกิจที่ต้นทุนต่ำ นะครับ แล้วธุรกิจอะไรนะครับที่ต้นทุนต่ำ นะครับธุรกิจที่ต้นทุนต่ำนะครับคือธุรกิจออนไลน์นะครับธุรกิจที่เกี่ยวกับการให้ความรู้ธุรกิจที่เกี่ยวกับการ สอนนะครับ หรือธุรกิจออนไลน์ที่เราสามารถทำเองได้คนเดียว นะครับคือธุรกิจที่จะไปรอด นะครับถ้าจะมีมากมีลูกน้องมากนะครับเป็นธุรกิจที่เสี่ยงที่สุดนะครับในยุคของโควิด-19 วิกฤตไวรัสนะครับต้องลดต้นทุนนะครับเพราะเมื่อเกิดการชะลอตัวไม่มีลูกค้าเข้ามานะครับและรายจ่ายยังเข้ามาเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าจ้างพนักงานไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าที่ธุรกิจประเภทนี้นะครับที่มีภาระเยอะนะครับจะประสบปัญหาหนักกว่าเพื่อนนะครับอาจจะทำให้ไปไม่ได้เลยนะครับดังนั้นธุรกิจที่ไปได้คือธุรกิจที่ไร้ต้นทุนธุรกิจที่ต้นทุนต่ำที่สุด นะครับ คือธุรกิจออนไลน์นั่นเองนะครับ ก็ ตอนนี้ใครยังไม่ทำออนไลน์ก็ต้องออกมาทำนะครับและผมมีวิธีที่จะให้ทุกคนได้ทำเนี่ยเยอะมากมายนะครับในคลิปนะไปไล่ดูกันได้ นะครับอะไรคือเราจะมาสร้างธุรกิจออนไลน์ยังไง หลายคนไม่เข้าใจนะครับผมให้ทริคพิเศษเลยนะครับใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับอย่างแรกก็คือว่าเราจะต้องมีวิชาหน้ากล้องนะครับซึ่งผมก็ได้ทำการสัมมนาให้กับผู้นำและผู้บริหารหลายคนแล้วนะครับแล้วก็วิชาหน้ากล้องนี้คือการ present ตัวเองนะ present สินค้าของตัวเองและเอาตัวเองเนี่ยมาช่วย present สินค้าโดยที่เราไม่ต้องใช้คน PR ประชาสัมพันธ์ใดๆเลยนะครับและเราใช้ตัวเราเพียงลำพังนะครับสามารถทำให้คนเนี่ย อยากจะดูอยากจะซื้อสินค้าของเราได้นะครับผมการันตีนะครับว่าใครทำไม่เป็นนะครับ ดูคลิปผมนะครับแล้วคุณจะทำได้นะครับผมการันตี นะครับให้ทิปไปครับ ตัดอัดวิดีโอนะครับเป็นประจำ นะครับพูดถึงสินค้าของคุณนะครับเป็นการฝึกพูดนะครับ แล้วก็เวลามองกล้องนะครับให้มอง ตรงรูกล้องนะครับไม่ใช่มองตรงจอ นะครับทำแบบนี้ประจำนะครับคุณจะสามารถออกมา present ไร้ต้นทุน นะครับไม่มีต้นทุนไม่ต้องไปจ้างใครไม่ต้องไปจ้าง PR นะครับฝากไว้ครับสั้นๆง่ายๆแค่นี้นะครับวันนี้ผมขอแบบ จบแค่นี้นะครับ powerbenz นะครับก็สอนธุรกิจออนไลน์สอนธุรกิจยุคใหม่ นะครับเอาแบรนด์เอาสินค้าเอาตัวคุณนะครับ เอามาออกสื่อโซเชียลนะครับด้วยวิชาหน้ากล้องและสร้างความแตกต่างนะครับไม่เหมือนใครจะไร้คู่แข่ง นะครับ มาตรฐานนะครับ มันก็ทั่วไปแต่ถ้ามาตรฐานบวกกับความแตกต่างเราจะอยู่เหนือมาตรฐานนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ